นี่จ้าทุกคนจ้า หมู่บ้าน บ้านที่ข้อยเคยมาเบิ่งอะนะจ้ะ ตั้งแต่ก่อนที่ซื้อบ้านนะจ้ะทุกคน นี่ละบ้าน เป็นหมู่บ้าน ราคาก็อยู่ประมาณ 400,000 เนาะจ้ะ บ่เกิน 400,000 นี่นะ ตอนข้อยมาเบิ่งตอนนั้นนะจ๊ะทุกคน เนี่ย หมู่บ้านนี้งามๆ เด้อ ข้อยสิบอกให้ พู้นหมู่บ้านอยู่เทิงเขาก็มีนะจ๊ะทุกคนจ้า ลมก็สิแฮงๆ แหน่จักหน่อยเนาะ อยู่ติดอันนี้เลยจ้าทุกคนเนี่ย อยู่ติดร้านอาหาร ติด สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคนจ้า มื้อนี้กลับมาเจอกับข้อยอีกแล้วจ้า เปลี่ยนบรรยากาศแหน่เนาะ พาทุกคนออกมานั่งชมวิวนอกบ้านแหน่เนาะจ้าทุกคนจ้า ก็ว่าด้วยเรื่องเนาะจ้า เพราะเมียฝรั่งขี้คร้าน บ่ยอมเฮ็ดการเฮ็ดงาน ผัวก็เลยสิถิ่ม ผัวเลยเบื่อจั่งซี้นะจ้าทุกคน อันนี้มันก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งแม่นบ่จ้าทุกคน อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ถ้าเนาะ ผัวเมียกันนี่ ถ้าบ่ฮักกัน ต่อให้คุณเฮ็ดงานเงินเดือนเดือนละแสน เขาก็ถิ่มคุณอยู่ดีแม่นบ่จ้าทุกคน ในเมื่อคนมันบ่ได้ฮักกันแล้ว ในเมื่อคนมันเบิดฮักกันแล้ว ต่อให้เฮ็ดงานเฮ็ดการดีปานใด เงินเดือนหลายปานใด เขาก็ถิ่มอยู่ดี เขาก็เลิกอยู่ดีเนาะ ถ้าคนมันเบิดฮักกันแล้ว แต่ว่ามันก็ดีสำหรับตัวเฮาแม่นบ่จ้า ถ้าเฮาได้มีงานมีการเฮ็ด ผัวเลิกก็เลิกไป อย่างน้อยเฮาก็ยังมีเงินเดือน มีหม่องอยู่ มีหม่องกิน มีเงินเดือนให้ซื้อนั่นซื้อนี่กิน แม่นบ่จ้าทุกคน อันนี้มันก็ดีสำหรับตัวเฮานำ มันก็ต้องมองในหลายๆ แง่แม่นบ่จ้าทุกคน บ่แม่นมองแค่แง่เดียว แม่นอยู่จ้ะ เมียฝรั่ง คนอื่นเขาก็ต้องดิ้นรน ต้องทำมาหากิน ต้องทำงาน อันนี้มันก็แม่นจ้ะ อันนี้ข้อยก็บ่เถียงเด้ มันก็แม่น อันนี้ข้อยก็บ่เถียงเนาะ เมียฝรั่งที่เขาเฮ็ดงานหนึ่งล่ะ เขาต้องมีภาระอิหยังแหน่ อันนี้ก็ต้องมาแจกแจงรายละเอียดต่างๆ คือทุกคนน่ะ มีเหตุผลของตัวเองอยู่แล้วเนาะ ว่าเป็นหยังต้องเฮ็ดงาน ว่าเป็นหยัง คือบ่ได้เฮ็ดงาน มันก็ต้องมีเหตุผลของใครของมันอยู่แล้วเนาะ อันนี้ข้อยก็บ่ก้าวก่ายเนาะ แม่นจ้ะ เมียฝรั่งคนอื่นๆ เขาก็ต้องดิ้นรนหางานหาเงินบ่ เนื่องด้วย เอ้า เขามีภาระอิหยังแหน่ เขามีลูกมีเต้าแม่นบ่ ลูกเต้าสามสี่คนจั่งซี้ สองสามคน สิมาให้สามีฝรั่งฝรั่งเลี้ยง มันก็บ่ไหวแล้ว มันก็ต้องมีปัญหากันแม่นบ่จ้าทุกคน สิหวังพึ่งฝรั่งมันก็บ่แม่น แม่นบ่ สิให้พ่อแม่ทางไทยเลี้ยงก็บ่ได้ แม่นบ่ มันเป็นลูกของเฮา เป็นลูกของเจ้าของ ที่เฮาจะต้องรับผิดชอบ ต้องเลี้ยงดู แน่นอนเฮาก็ต้องดิ้นรนหางานเฮ็ด เพื่อที่จะได้มีเงินส่งให้ลูก ได้โรงได้เรียน ได้ซื้อกิน คือหมู่คนอื่นเขา แม่นบ่จ้าทุกคน อันนี้ก็คือเหตุผลหนึ่ง สำหรับข้อยเนี่ย ข้อยบ่ได้มีลูกเนาะจ้าทุกคน ข้อยมีแค่พ่อกับแม่ที่จะต้องเบิ่งต้องเลี้ยงดู ก็เดือนเดือนหนึ่งก็บ่ได้หลายหยังมากมายจ้ะทุกคน เมื่อเทียบกับต้องมีลูกอีกสองสามคนที่ต้องเลี้ยงดู แม่นบ่จ้ะ ถามว่าต้องออกไปเฮ็ดงานเด้ เฮ็ดงานบ้านอย่างเดียวมันบ่พอดอก อันนี้ข้อยก็เข้าใจในความหวังดีเนาะ ข้อยก็บอกว่าทุกคนมีเหตุมีผลของโตเจ้าของเองเนาะ แน่นอนบ่มีไผไปบังคับคุณได้ดอกว่าคุณต้องเฮ็ดงาน คุณต้องเฮ็ดงานบงงานบ้าน แม่นอยู่จ้ะ ตอนเนี้ยข้อยยังเป็นแม่บ้านอยู่ ข้อยก็ต้องเฮ็ดงานบงงานบ้านอยู่แล้วแม่นบ่จ้ะ สิให้ข้อยมานั่งไขว่ห้าง กิน นอนอย่างเดียว มันก็บ่แม่นบ่จ้ะทุกคน ฝรั่งเขาก็สิมองได้ว่า โอ๊ย อีนี่มันคือขี้คร้านแท้ กูเลี้ยงมัน เบิ่งติล่ะ ขนาดมันอยู่บ้านซื่อๆ มันก็ยังบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานบ้าน อันนี้มันก็บ่แม่นแนว บ่แม่นความบ่จ้ะทุกคน พ่อแม่เฮาก็บ่ได้เลี้ยงเฮามา ก็บ่ได้บอกให้เฮาขี้คงขี้คร้านเนาะ ถึงว่าเฮาสิอยู่บ้านซื่อๆ เฮาก็เฮ็ดการเฮ็ดงานบ้าน เฮาก็บ่นั่ง เฮาก็บ่แม่นนั่งไขว่ห้าง นอนกินนั่งกินอย่างเดียวบ่ทุกคน เฮาก็ปัดกวาดเช็ดถู งานบงงานบ้านทุกสิ่งทุกอย่าง เฮาก็เฮ็ดจัดการจัดแจงให้มันเรียบร้อย แม่นบ่ สามีก็สิบอกว่า เออ อย่างน้อยเมียกูมันบ่ได้เฮ็ดงาน อย่างน้อยมันก็ยังเฮ็ดงานบงงานบ้านอยู่ มันก็ยังดีกว่า แม่นบ่จ้ะทุกคน เสียงเครื่องบิน ไฟไหม้อีกทางใดบุนี่ ช่วงนี้หน้าร้อนแล้วทุกคน ไฟก็สิไหม้ สิมงสิไหม้แน่นอน นั่นล่ะจ้าทุกคน ข้อยถึงอยากบอกว่า ถ้าคนมันสิเลิกกัน มันบ่เกี่ยวดอกจ้าว่า เมียเป็นแค่แม่บ้าน เฮ็ดแค่งานบ้าน บ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงาน บ่ได้มีเงินเดือน แม่นบ่ คนมันสิเลิก มันก็เลิก แม่นบ่ ต่อให้เฮ็ดดีปานใด คนสิเลิกมันก็เลิก ต่อให้มีการมีงาน เฮ็ดดีปานใด คนมันเบิดฮักกัน มันบ่มีใจให้กันแล้ว มันก็เลิก มันก็เลิกอยู่ดีจ้ะ บ่แม่นว่า โอ๊ย ผัวสิถิ่มแท้ๆ ละ จั่งซี้นะ ผัวถิ่มแท้ๆ ละ งานบ่เฮ็ดก็คือสิเบื่อหน่ายจั่งซี้นะ ผัวคือสิเบื่อหน่ายล่ะ อยู่บ้านซื่อๆ บ่เฮ็ดการเฮ็ดงานจั่งซี้นะ ขอแต่เงินผัวใช้จั่งซี้นะ ให้แต่ผัวเลี้ยงดูจั่งซี้ ผัวคือสิบงสิเบื่อจั่งซี้นะ ทุกคนจ๋า ข้อยก็เข้าใจอยู่เนาะ เข้าใจในที่ทุกคนแบบว่าพยายามแบบว่ามาบอกมาสอนนี่ ข้อยก็รับฟังจ้ะ บ่แม่นว่าข้อยสิเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาเด้ ข้อยก็รับฟังทุกความเห็นของแต่ละคนน่ะจ้ะ แล้วถามว่าเราต้องปรับเปลี่ยนปรับปรุงเพื่อคนอื่นบ่ มันก็บ่แม่น เราต้องปรับปรุงตัวเจ้าของเพื่อตัวเราเอง แม่นบ่จ้าทุกคน อันนี้มันคือความจริงเนาะ มันคือความจริง มาอยู่เมืองนอกแน่นอนจ้ะทุกคน มันมีร้อยปัญหาสารพัดสิ่งสารพัดอย่าง ที่ทุกคนต้องเจออะเนาะ มันมีหลายเหตุผลจ้าทุกคน ข้อยก็บ่ได้สามารถสิอธิบายให้ทุกคนได้เข้าใจทั้งเบิดเนาะจ้า แล้วแต่คนสิคิดสิมองเนาะ วีซงวีซ่าเฮ็ดการเฮ็ดงานบ่ได้บ่ จั่งซี้นะ หลายคนก็ถามเข้ามา วีซ่า ถ้าเราบ่ได้มาวีซ่าเฮ็ดงาน มันก็เฮ็ดงานบ่ได้เนาะ แต่ถ้าเราอยู่แบบว่าถูกต้องตามกฎหมายแล้ว เรามีใบอนุญาตทำงาน เราก็สามารถเฮ็ดการเฮ็ดงานได้ ถามว่าข้อยบ่ได้เฮ็ดงาน ข้อยบ่ได้ขี้คร้านนะจ๊ะทุกคนจ๋า เพียงแต่ว่ามันอาจจะบ่ถึง เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ บ่ถึงเวลาหรือว่าอิหยังอะ ข้อยก็อธิบายบ่ถูก นี่ล่ะจ้ะทุกคน ผัวบ่ได้เบื่อที่เมียบ่ได้เฮ็ดงานดอกจ้ะทุกคน มันมีหลายเหตุผลทั้งเรื่อง คนนั้นคนนี้แหน่ เรื่องแบบว่าครอบครัวแหน่ซี้นะ ฝรั่งเขาก็สิมองว่า เขาได้เมียมาก็เกาะผัวกินซี้นะ บ่ยอมเฮ็ดการเฮ็ดงาน อันนี้มันก็มีส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งนะจ้ะ ที่แบบว่าพ่อแม่เขาก็มองเฮาว่า เนี่ย เฮามาเกาะผัวกินอย่างเดียวซี้ งานการบ่เฮ็ดจั่งซี้นะจ้ะทุกคน ถามว่าข้อยบ่เฮ็ดการเฮ็ดงาน หนึ่ง ข้อยก็อยู่บ้าน อย่างน้อยข้อยก็ยังแบบว่า ยังเฮ็ดงานยูทูบอยู่เด้จ้ะทุกคน ถามว่าเงินมันก็ ถามว่ามันก็บ่ได้หลวงได้หลายดอกทุกคน แต่อย่างน้อยเฮาก็บ่ได้แบบว่านิ่งดูดายที่จะว่าอยู่ซื่อๆ เนาะ เฮาก็ต้องลุกขึ้นมาเฮ็ดบางสิ่งบางอย่างที่สิเฮ็ดให้เฮามีรายได้เข้ามาเล็กๆ น้อยๆ อย่างน้อยเฮาก็ยังได้เฮ็ดดีกว่าบ่ได้เฮ็ดเลย แม่นบ่จ้าทุกคนจ๋า อันเนี้ยข้อยก็ได้เฮ็ดยูทูบบ่จ้าทุกคน มันก็เป็นอีกงานหนึ่งที่เฮ็ดควบคู่ไปกับการเฮ็ดงานบ้านซี้เนาะจ้าทุกคน หลังจากที่เฮ็ดงานบงงานบ้านแล้ว ก็เฮ็ดยูทูบนำ มันก็มีรายดงรายได้เข้ามาซี้นะทุกคน ถึงว่าเฮาสิบ่ได้ออกไปเฮ็ดงานนอกบ้านเนาะ เฮาก็ยังเฮ็ดงานในบ้านอยู่ เฮายังเฮ็ดงานออนไลน์อยู่จั่งซี้นะ บ่แม่นว่าเฮาเนี่ย แขนขากุด บ่มีมือ บ่แม่นนะทุกคน เฮาก็ยังเฮ็ดอยู่เนาะ เฮาบ่ได้อยู่ซื่อๆ อย่างน้อยเฮาก็ยังมีงานออนไลน์ให้เฮ็ดอยู่ หลังจากที่ว่างจากเฮ็ดงานบงงานบ้านแล้วเนาะ อนาคตทุกคนก็ต้องเฮ็ดการเฮ็ดงานล่ะ บ่มีไผสิอยู่แบบนี้เนาะ ถ้าเกิดมื้อใดมื้อหนึ่งผัวบ่อยู่แล้ว สิเอาโตรอดจั่งใด แม่นบ่จ้าทุกคน เฮาก็ต้องคิดถึงอนาคต เฮาก็ต้องวางแผนอนาคตของเฮานำ บ่แม่นว่าตอนนี้เฮายังบ่ทันได้เฮ็ดงานก็จริง แต่ว่าอนาคตถ้าเฮาบ่มีผัวแล้ว ถ้าเลิกกับผัวแล้ว แน่นอนเฮาก็ต้องยืนด้วยขาเจ้าของเอง บ่จ้าทุกคนจ๋า ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจเนาะ เจ้าของ นั่นล่ะจ้าทุกคน อนาคตเนาะ มันเป็นเรื่องของอนาคตเนาะ อนาคต ทุกคนก็ต้องเฮ็ดงาน ทุกคนก็ต้องอยู่ด้วยตัวเจ้าของให้ได้เนาะ มื้อหนึ่ง มื้อใดมื้อหนึ่งเลิกกับสามีหรือว่าผัวตายไป เฮาก็ต้องดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวเราเอง แม่นบ่จ้าทุกคนจ๋า อย่างที่ข้อยบอกเลยจ้ะเนาะ ถ้าผัวมันสิเลิก มันก็เลิกเนาะจ้าทุกคนจ๋า ต่อให้เฮ็ดการเฮ็ดงานดีปานใด คนมันบ่ฮักกันแล้ว มันก็สิเลิกกันอยู่ดีเนาะ ก็ ณ ตอนนี้เฮาก็พยายามเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีเนาะ พยายามปรับจูนความสัมพันธ์ของเฮาดีกว่าเนาะ แม่นบ่จ้าทุกคน ต่อให้เฮาอยู่ซื่อๆก็แล้วแต่จั่งซี้นะ ดูงานบงงานบ้านก็ว่ากันไปเนาะ เอาจริงๆเนาะจ้ะ ข้อยก็บอกไปแล้วนะว่าข้อยสิบ่แบบว่าเว้าเรื่องเฮ็ดการเฮ็ดงานอีก แต่ว่ามันก็มีประเด็นมาให้เว้าอยู่เรื่อยๆเนาะจ้าทุกคนจ้า เห็นผมหงอกข้อยบ่ แดดส่องปานนี้ เห็นผมหงอกข้อยบ่ สีกระดงกระเดนำนี่นะจ้าทุกคนจ้า สิได้ย้อมผมดำแล้วล่ะ ผมงงผมหงอกแล้วเนาะ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่สองคนเนาะจ้ะทุกคน ผัวกับเมียเนาะ ว่าสิตัดสินใจจั่งใดเนาะ ณ ตอนนี้หรือว่าในอนาคตเนาะจ้ะ เฮาก็บ่สามารถสิจะรับรู้ได้เนาะ เราก็เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างในมื้อนี้ให้มันดีเนาะ พยายามบ่โมโห พยายามนิ่ง พยายามคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆ ที่มันได้เกิดขึ้นมา แม่นบ่จ้าทุกคน เอารถหมอ เพิ่งมาแต่ไสบ่ล่ะนี่ เฮาก็พยายามทบทวนทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นมา ระหว่างผัวกับเมีย แม่นบ่จ้าทุกคน ข้อยก็บ่อยากเว้าอิหยังหลายเนาะจ้าทุกคน เดี๋ยวมันสิเกิดประเด็นดรามงดราม่าขึ้นมาอีกเนาะ เดี๋ยวสิได้มีเรื่องมีราวอีกประเด็น เดี๋ยวก็สิมีเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาอีกจั่งซี้นะจ้าทุกคนจ้า โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ข้อยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้าทุกคน ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพเนาะ โชคๆ หมานๆ ร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า คลิปนี้ข้อยขอตัวไปแล้วจ้า บ๊ายบาย